เพราะทางในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะเลือกคะแนนที่สูงที่สุด
ค่ะ
ของเด็กแต่ละคน คือไม่ได้เฉลี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาทำแล้วได้คะแนนสูง
อือฮึ
ก็จะติดบอร์ด
ติดบอร์ดเข้ารอบปุ๊บพอ 18 สิงหาคมตัดแล้วนะ
ใช่เข้ารอบ ก็มาดูแต่ต้องมาดูคอยดูเรื่อยๆเพราะอาจจะมีอีก500คนแซงหน้าเราไป
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 499ผ่านไป2ชั่วโมงจะเป็น501
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วเพราะฉะนั้น
ต้องเริ่มใหม่
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นพอได้เข้ารอบก็คือวันที่
อ๋อ
22 สิงหาเราก็จะประกาศผลว่าใครเป็น 500 คนนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเข้ารอบชิงชนะเลิศ
อืมตอนชิงชนะเลิศเราจะได้เจอตัวน้องๆหรือยังคะหรือเรายังอยู่ออน
ใช่ค่ะมาเลยค่ะคราวนี้
อ่า
นะคะเราได้รับการสนับสนุนสถานที่จาก DTAC
ค่ะ
นะคะที่ชั้น 34 อาคารจามจุรีสแควร์
อืมไม่ไกลรถไฟฟ้าก็ไปถึง่
นะคะ ใช ใช่ค่ะรถไฟฟ้าแล้วยิ่งรถใต้ดินนี้เข้าไปในจามจุรีสแควร์เลยก็สะดวก
ขึ้นเลย อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะเข้ามา 500 คนแล้วก็จะแบ่งย่อยออกมาเป็น 5 รอบ
ค่ะ
รอบหนึ่งแข่ง 20 นาที
เจอกันตัวจริงๆแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นคนไหนที่คุณพ่อคุณแม่บอกอยากให้ลูกเขาเราไปแย่งลูกเล่น
ใช
<laughs> นี่เดี๋ยว่ของจริงลูกจะได้เจอของจริงคุณพ่อแม่ช่วยไม่ได้แล้วนะดังนั้น train ลูกอยู่ที่บ้านช่วยกันคิดดีกว่าไปช่วยลูกทำ
ใช่ค่ะ
เนาะไปทำแทนลูกแบบนี้อ่ะพอเข้ารอบปุ๊บก็จะมีการแข่งขันกันอือฮึ
ใช่ค่ะคราวนี้มาจริงเด็ก 500 คนมาเข้ามาทีละรอบเป็น 5 รอบนะคะ
ค่ะ
รอบละ 20 นาทีข้อสอบ 100 ข้อ
โอ้โห
ใครทำได้มากที่สุด
20 นาที100ข้อหาเสียงออกมานี่โอ้โหน้องต้องทำเร็วนะคะ
<laughs> ต้องทำเร็วใช่ค่ะ
5ข้อ1นาที
ใช่ค่ะ <laughs> แต่เด็กๆทำเร็วค่ะ
<laughs> อ่ะ คือน้องเขาคิดเร็ว
เราไป ลองแล้วเด็กๆทำได้เร็วจริงๆเด็กๆทำเร็วกว่าผู้ใหญ่นะคะ
อืม เอาแอบถามข้อสอบที่เอามาเทสนี่เหมือนที่น้องทำด้วยไหม
ข้อสอบคล้ายกันค่ะ
คล้ายกันแต่พลิกแพลงนิดนึง
อ่า คือมันจะแรนดอมขึ้นมาเพราะฉะนั้นใน2-3 หมื่นข้อ นี้มันก็จะ
อาจจะเจอบ้างเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ข้อนี้คุ้นๆนะ
ยิ่งทำมากอ่ะยิ่งได้เปรียบใช่ค่ะ
ดังนั้น ถูกต้องถ้าเขายิ่งทำเยอะเขาก็จะมีโอกาสเจอข้อสอบที่หลากหลายเยอะขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเราก็จะเฟ้นเอาผู้ชนะขึ้นมา
ใช่
โอ้ดูน่าสนุกเนอะฟรีแค่โหลดไม่ต้องมาเจอกันตั้งแต่ต้นหรอก
ฟรี ใช
<laughs> อยู่บ้านแล้วก็นั่งเล่นไปเรื่อยแต่ว่าที่สำคัญคือต้องเข้ามาดูว่าเรายังอยู่500อันดับหรือเปล่า
่ ใช่
ที่สำคัญเราได้รู้ด้วยว่าลูกเรามีวิธีคิดแบบไหนระหว่างที่เขานั่งทำเพราะรู้ผลเลยใช่ไหมคลิกถูกไม่ถูกบอกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะคือคลิกถูกเขาจะมีเสียงตบมือให้
อื
นะคะเด็กก็จะมีกำลังใจทำต่อไป
ม อ๋อ
ผิดมันก็จะแปวออกไป
แต่ว่าข้อสอบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเชาวน์ปัญญา
<laughs> เชาวน์ปัญญาทั้งหมดค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ตะกี้ที่ดรบอกว่าถ้าเราจะเข้าป.1 หรือเวลาการสอบแข่งขันน้องต้องทำข้อสอบเชาวน์เยอะมาก
ค่ะ ใช
ซึ่ง่เชาวน์จริงๆมันแบ่งเป็นหลายหมวดไหมคะ
ค่ะเชาวน์ปัญญาเนี่ยคือมันจะมีเรื่องทักษะของการสังเกต
อืม
การเปรียบเทียบ ทักษะการจำแนก
ค่ะ
นะคะพวกนี้เด็กๆก็จะเอามาดูแล้วก็เพื่อถ้าเขามีพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะจดจำได้แล้วก็เริ่มที่จะสร้างสรรค์วิเคราะห์แล้วในที่สุดสังเคราะห์ได้
อือฮึ อ๋อไอเกม Photo Hunt นี่มีส่วนไหม <laughs> ผู้ใหญ่ก็ชอบเล่นนะ Photo Hunt
<laughs> มีค่ะอันนี้มันก็จะเป็น สังเกตเปรียบเทียบใช่
อ๋อสังเกตเปรียบเทียบแหมแต่อย่าให้ลูกเล่นคอมบ่อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแบบไปเล่นอะไรที่มันมีประโยชน์กับตัวเราเองดีกว่า ที่มันมีเรียกอะไรของการฝึกเชาไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะพอทราบกันคร่าวๆแล้วแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราเจาะลึกกันดีกว่าว่าเรื่องของเชาวปัญญามันมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างลูกเราจะทำได้หรือเปล่ามีเทคนิคอะไรพิเศษหรือไม่ติดตามช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
สมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
เพราะสัมผัสแรกเป็นเรื่องสำคัญ ซินดี้เลือกแป้งเด็กดีนี่เพียว อ่อนโยนจากธรรมชาติ แห้งสบาย ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น สัมผัสแรกจะจดจำไปชั่วชีวิต
18 ปีผ่านไป
ถึงลูกชายจะโตแล้วก็ยังอยากดูแลเขาเหมือนตอนเด็กๆ เอเดน เปิดก้น
จำได้ละสิ เพราะสัมผัสแรกจดจำไปชั่วชีวิต แป้งเด็กดีนี่เพียว
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมาย ที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยาม ทะเลกรุงเทพ
รายการ Talk About Kids ชวนคู่แม่ลูกมาคิด on-site ร่วมกันที่ Dream World ต้อนรับความรักและความอบอุ่นในวันแม่แห่งชาติ เพียงแค่โพสต์ภาพกิจกรรมสุดประทับใจที่ทำร่วมกับคุณแม่ และส่งมาที่ Facebook Raklukefamilychannel 20 คู่แม่ลูกที่โพสต์ท่าโดนใจ จะได้มาร่วมสนุกกับเครื่องเล่นมากมายในสวนสนุก Dream World พร้อมบันทึกภาพความสุขและความประทับใจ และนำมาออกอากาศในรายการ Talk About Kids ช่วง Kid On Site Special ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2556 ประกาศผลผู้โชคดีในวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคม 2556 ทาง Facebook Raklukefamilychannel
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมาย ที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยาม ทะเลกรุงเทพ
เด็กพันธุ์ใหม่อยู่ไหนเนี่ย Talk About Kids เปิดปฏิบัติการสร้างเด็กพันธุ์ใหม่ ให้ฉลาด ดี มีความสุข และเท่าทันโลก พ่อแม่ว่าที่เด็กพันธุ์ใหม่ วัย 3-9 ปี พลาดไม่ได้ กับ 5 วัน 5 รสของ Talk About Kids by Kidscovery จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงทาง Raklukefamilychannel
แล้วเจอกับแมนทุกวันศุกร์ใน Kids Mission นะครับ
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
สมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็
สดใสแข็งแรง
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
ติดตามกันต่อนะคะแหมย้ำคำถามกันอีกนิดนึงละกันนะคะวันนี้อันถามค่ะว่าของเล่นโปรดของเจ้าตัวน้อยของคุณผู้ชมคืออะไรกันบ้างนะคะจะเป็นบล็อกตัวต่อหรืออะไรก็ตามแชร์กันเข้ามาค่ะ SMS 4123302 หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ 028318493 เมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วนะคะกับทางด้านของบรรณาธิการนะคะเว็บไซต์ถามครู .com กับกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะที่ให้เด็กๆเนี่ยมาสมัครแล้วก็มาเล่นเขาเรียกว่าเป็นทดสอบแหละทดสอบเชาวน์ปัญญาซึ่งข้อสอบมีเป็นหมื่นๆค่ะเดี๋ยวที่สำคัญทดสอบเนี่ยได้รางวัลด้วยถ้าเข้ารอบนะคะแล้วก็ฟรีด้วยมีผู้ชมถามมาค่ะว่าแล้วอย่างนี้ถ้าเข้ารอบ500คนแล้วยังไงต่อมีรางวัลอะไรหรือจัดตำแหน่งยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเด็กทั้ง500คนเนี่ยจะได้เกียรติบัตร
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะคะ
ว่าเข้ารอบ
ส่วนเด็กที่ชนะเลิศก็นอกจากจะได้ถ้วยรางวัลแล้วได้ทุนการศึกษาแล้วก็ของรางวัลต่างๆอีกมากมาย
ค่ะ โอ
นะคะแล้วก็จะมีรางวัลรองชนะเลิศอีกแต่ที่สำคัญคือเด็กที่ได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยไม่ได้ได้เฉพาะตัวเด็ก
้ ค่ะ
โรงเรียนก็จะได้โล่ด้วย
อ๋อโอ้ยโรงเรียน
นะคะ จากปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณครูก็จะได้ทุนวิจัยด้วยคุณครูประจำชั้นของน้องคนนั้น
นี่เหมือนน้อง พาดีกันหมดเลยนะ <laughs> ทั้งโรงเรียนทั้งคุณครูไปหมดเลย
เพราะว่าเราอยากให้ โรงเรียนเห็นความสำคัญของการพัฒนาเชาวน์ปัญญา
อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้หลายๆโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะไปเน้นเรื่องการอ่านเขียนท่องจำ
อืม
นะคะซึ่งจริงๆแล้วพัฒนาด้านเชาวน์ปัญญาเนี่ยมันช่วยเด็กไปตลอดชีวิตมันเป็นพื้นฐานของทั้งหมดเลย
ค่ะ คือมีคนบอกว่าเชาวน์ปัญญาถ้าเราฝึกลูกเราเป็นตั้งแต่เล็กๆแล้วแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่มันก็เป็นพื้นฐานจนคุณเป็นผู้ใหญ่เลยในวิธีคิดการช่วยเหลือหรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็มาจากเชาวน์ปัญญา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นฝึกได้ตั้งแต่ตอนนี้
ฝึกได้ค่ะ
โอ้โหนะอ่ะลองดูกันแล้วกันตอนนี้ยังเปิดอยู่แล้วก็18สิงหาคมคัด 500คน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดสินรางวัลชนะเลิศที่ประมาณ
ตัดสินรางวัลชนะเลิศในวันที่1กันยายน
1 กันยายนนะก็เนี่ย
ใช่ค่ะ 500คนจะไปพร้อมกันที่ จามจุรีสแควร์ค่ะ
โอกาสดีๆมาแล้วนะคะก็ลองสมัครกันดูนะคะเพราะจริงๆแล้วในโอกาสในชีวิตของน้องๆมีมากมายเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมจะพาเขาไปหรือเปล่านะคะอ่ะมาคุยกันต่อเมื่อกี้เราค้างกันอยู่ถึงเรื่องของเชาวน์ปัญญาหลายคนเอาคำว่าเชาวน์ปัญญาไปผูกติดกับคำว่า
ค่ะ ค่ะ
IQ
อือฮึค่ะ
หลายคนอยากจะให้ลูกของเราเนี่ย IQ ดีๆ IQ สูงๆซึ่งเมื่อสักครู่ถามกับดร.บอกคนก็ถามมาเยอะนะ
ค่ะ
ทำยังไงให้ลูกของเรา IQ ดีหรือพาไปเทส IQ กันมากมายจริงๆแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างคะเรื่องนี้
จริงๆแล้วเนี่ย IQ เนี่ยมันจะต้องทดสอบโดยนักจิตวิทยาคลินิกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ ผลการทดสอบนี่จริงๆแล้วเขาไม่แนะนำให้เอาเด็กไปเด็กที่ปกติดีไม่มีอะไรเนี่ยไปทดสอบ
ค่ะ
IQ
อ๋อ
ยกเว้นเรารู้สึกว่าลูกเรา ไม่เหมือนเด็กคนอื่นละ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าการวัด IQ ออกมา ถ้าคะแนนดี
อืม
ก็จะเป็นที่คาดหวัง
อืมใช่โอ้
เคยมีลูกเพื่อนคนหนึ่งเขามีเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เลื่อนชั้นไปอยู่ชั้นโตๆ
คือพาสขึ้นไปเลย
ใช่เพราะว่าเขาเก่งด้านคณิตศาสตร์
ค่ะ
แต่เขาไม่เก่งเรื่องภาษา
อ๋อ
พอเขายกมือถามครูเรื่องภาษาครูก็พูดว่าอ้าวเป็นอัจฉริยะไม่ใช่เหรอ ทำไมแค่นี้ไม่รู้
อืม อุ๊ยเด็กรู้สึกไม่ดีนะ
ใช่มันเกิดความคาดหวัง
อ
นะคะในที่สุดเขาก็ต้องเอาลูกออกมาโฮมสกูลข้างนอก
ืม คือเขาก็เก่งด้านใดด้านหนึ่งมา
ทุกคนใช่ทุกคนไปคาดหวังกับเขาว่าเขา
อืม
IQ ดีเขาจะต้องรู้ไปหมดทุกเรื่องซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะ
อืม อือๆๆ
IQ ไม่ได้วัดได้ทุกด้าน
อื
IQ การวัด
ม
IQ ก็มีข้อจำกัด
ค่ะคือ IQ จริงๆมันวัดด้านของด้านไหนคะ
ด้านของสติปัญญาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันไม่ครบในส่วนของ
อือฮึ อืม
ความคิดบางเรื่อง นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กมันต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างนอกจาก
อืม
IQ ดีแล้วมันต้องมี EQ ที่ดีด้วย
ผสมผสานกันไป
ใช
เอ่อ
ค่ะ
คือบางทีน้อง IQ ดีบอกว่าพาชัดขึ้นไปเลยบางที EQ น้อง ยังแหมยังอยู่มันความเป็นเด็กๆยังอยู่เยอะต้องไปอยู่กับพี่โตๆบางที
ใช่ใช่ความเป็นเด็กใช่ค่ะ
การเข้าสังคมมันก็ทำให้น้องเหนื่อยรวมถึงเรื่องของความกดดันด้วยแต่ก็ตามเรื่องของการวัดไม่วัดอะเป็นเรื่องที่แนะนำกันมานะคะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการคิดไตร่ตรองดูแต่สำคัญกว่านั้นคือฝึกให้ลูกของเราได้พัฒนามันไปเรื่อยๆนั่นแหละจะผลยังไงไม่ต้องไปคิดมันแต่ฝึกให้เปิดโอกาสให้เขาได้ฝึกได้ทำไปเรื่อยๆอือฮึ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ควรจะฝึกค่ะเพราะว่ามันกระตุ้นได้เราต้องกระตุ้นลูกเราตั้งแต่เล็กๆนะคะ
ค่ะ แต่ตะกี้คุยค้างกันไว้ค่ะหลายคนบอกว่าแหมพูดถึง Photo Hunt เห็นภาพชัดชัด <laughs> ชอบเล่นกันเหลือเกินแต่เมื่อกี้เราแบ่งถึงเรื่องของการสังเกตสังเกตนี่คือคล้ายๆกับ
ค่ะ
Photo Hunt
ค่ะ
แล้วมันคือมันหลักทฤษฎีหลักของมันคืออะไรให้ดูว่ามันเหมือนหรือต่างกันอย่างเงี้ยเหรอ
การสังเกตเนี่ยสังเกตแล้วก็จำแนกเปรียบเทียบได้ทั้งนั้นนะคะให้เขาสังเกต
อือฮึ
ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยพ่อแม่สามารถกระตุ้นลูกได้ยิ่งทักษะการสังเกตเนี่ย แรกเกิดเนี่ยเอาโมบายห้อย
อ๋อ
พูดคุยกับลูก
ค่ะ
ร้องเพลงพวกนี้กระตุ้นทั้งนั้นชี้ชวนให้ลูกดูสิ่งต่างๆใช่
อืม ให้เขาได้มองรอบๆค่ะ
เอาลูกเข็นออกมาข้างนอกบ้านก็เอานั่นนกบินใบไม้สีเขียวก็พูดไปเรื่อยๆ
คือขยันพูดนิดนึง
ขยันพูดขยันเล่าให้ลูกฟัง
อือฮึค่ะ
นะคะ พอเตาะแตะก็เปิดหนังสือภาพดูนี่
อืม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม อันนี้สีแดงสีเขียวให้เด็กๆรู้จักนะคะดูในรูปนี้สิมีสีแดงอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ค่ะ อ๋อ
หรือในบ้านเราตรงไหนสีแดง
โอ้นี่ง่ายๆเลยเนาะทำได้แบบมอง
ใช่ค่ะสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน
อืม
นะคะดูซิลูกบนโต๊ะอาหารมีอะไรเป็นรูปวงกลมบ้าง
ค่ะ
ในห้องนี้มีอะไรกลม อย่างเงี้ยนะคะ
จริงๆเด็กเขาสามารถแยกความแตกต่างของของสองชิ้นได้ในวัยประมาณเท่าไหร่อะ
ได้ค่ะในวัยเตาะแตะนี่เขาก็ได้แล้วใช่ค่ะ
ก็แยกได้แล้วอ่ะ คือแต่เขาบางทีเขาจะใช้ภาษาไม่เป็นใช่ไหมเพราะบางทีบางคนเขาชอบมา
ใช่ค่ะ
test เด็กๆอ่ะอันไหนยาวกว่าสั้นกว่าเด็กบางคนก็
เขาจะไม่เข้าใจว่าไหนสั้นกว่า
ไม่เข้าใจ แต่เขารู้ว่ามันต่างกันแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันยังไง
ค่ะ เขารู้ว่ามันต่างกัน ใช่บางทีมันมีข้อจำกัดในด้านการพูดแต่
อือฮึ อืม
ในวัยอนุบาลเนี่ยจะเห็นได้ชัดมาก
ค่ะ
เด็กๆจะทำได้แล้วในชีวิตประจำวันคุณพ่อคุณแม่กระตุ้นลูกได้ด้วย อย่างคุณแม่ซักผ้าอย่างเงี้ยกระตุ้นลูกได้เลยเนี่ยคุณแม่จะตากเสื้อ
อืม
หนึ่งตัวใช้ไม้หนีบ2อัน คุณแม่จะตากเสื้อ3ตัวหยิบไม้หนีบให้แม่สิลูก
ฮะ อุ้ยได้คูณด้วยนะได้เลขด้วยนะ
เห็นไหมคะ สอนเลขโดยที่ ไม่ต้องจับมานั่งแล้วก็บวก
แสดงว่าชาวจริงๆมันก็สัมพันธ์กับวิชาอื่นๆด้วย
มันสัมพันธ์เพราะมันเป็นพื้นฐานมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ มันเป็นศาสตร์คือมันปลูกฝังความคิดด้านตรรกะ
อืม ค่ะ
นะคะ
ตรรกะคือเหตุเป็นอย่างนี้ผลมันต้องเป็นอย่างนี้อืม
ใช่รู้จักความมีเหตุผลรู้จักสังเกต
อืม
รู้จักเปรียบเทียบ
ค่ะ
นะคะรู้จักวิเคราะห์ดูว่าอะไรมันเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ ใน มันไม่ใช่เฉพาะไปเรียนในเรื่องเลขหรือว่าวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ในศิลปะจะสังเกตว่าคนที่วาดรูปได้เหมือนเพราะเขารู้จักสังเกตว่าของสิ่งนั้นมันเป็นยังไงเขาถึงเอามาวาดได้เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตแล้วจดจำแล้วก็ถ่ายทอด
ค่ะ โอ้ จริงจริง อื
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ด้านศาสตร์อย่างเดียวมันด้านศิลป์
ม